สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาใน ฉากไฟลุกเลยค่ะ เพราะว่าของที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงแล้วก็ไฟลุกเช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนค่ะว่า เป็นคนที่ชอบใส่กำไลอยู่แล้วค่ะ แต่โดยปกติไม่ได้ใส่กำไลแบรนด์เนมแต่อย่างใดนะคะ นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ ตัดสินใจซื้อกำไล Hermes นะคะ เพราะว่ามีวัตถุประสงค์ค่ะ แล้วก็เป็นที่มาของกำไลชิ้นนี้ด้วยนะคะ ก็คือว่าในปีนี้ค่ะ หลังจาก ปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็เราบูชาของดำไปเยอะมากแล้วนะคะ กระเป๋าในตู้ก็มีแต่สีดำค่ะ ก็เลยเลือกที่จะคือตั้งเป้าใหม่ ตั้งเป้าหมายใหม่ว่าปีนี้อยากจะได้กระเป๋าสีสี แล้วก็พอจะใช้กระเป๋าสีสีเนี่ยก็เลยคิดถึง Hermes ค่ะ ก็เลยตั้งเป้าหมายว่าในปีนี้ต้องซื้อกระเป๋า Hermes ให้ได้สองใบ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ กระเป๋าที่ตั้งใจจะซื้อไม่ใช่ Birkin หรือ Kelly แต่อย่างใดค่ะ กะจะซื้อเป็น Picotin กับ Garden Party นะคะ ซึ่งถ้าย้อนหลังกลับไปประมาณสามปีที่แล้วอ่ะดิฉันเคยมี แล้วก็ได้ขายไปค่ะ ที่ขายเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะไม่ชอบนะ แต่ที่ขายไปอ่ะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเอ่อกระเป๋าสีสันมากไปหรือเปล่า จะเอ่อใส่เสื้อผ้ายากหรือเปล่านะคะ อยู่ด้วยกันมาประมาณแบบไม่เกินปีอะค่ะ แล้วก็ขายเขาไป ตอนนี้ราคา Hermes ขึ้นไปแล้ว ก็เลยทำให้รู้สึกเสียใจนะคะ เสียดายเลยกลับมาตั้งหลักแล้วก็สะสมกระเป๋าใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่มาของกำไลในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่สาวใจดีนะคะ ซึ่งคุณพี่เขาอะก็เลี้ยงม้าอยู่ เขาเป็นนักล่าม้าแหละ แล้วเขาก็ใจดีส่งต่อกำไลให้นะคะ เพราะพี่เขาก็แบบซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ค่ะ แล้วก็เลยโชคดีได้ ของใหม่ราคา ราคาในช็อปเลยนะคะ คือปกติอะจะได้ของจากราคาช็อปเนี่ย คือต้องแบบติดต่อ contact กับ เอส เอ เอง แล้วการที่ contact กับ เอส เอ เองเนี่ยก็ รู้ๆกันอยู่เนาะ ก็แบบว่าต้องมีอะไรติดไม้ติดมือบ้างนะ อันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ ดิฉันไม่ต้องแบบไปทำยอด แต่ก็ได้กำไล ที่น่ารัก อันนี้มาค่ะ แล้วก็กำไลชิ้นนี้นะคะ ก็คือกำไล Hermes ชื่อรุ่น Click S นะคะ ซึ่ง โดยปกติอ่ะเขาจะมีอยู่สองไซส์ก็คือ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ คือไซส์เล็กเนี่ยเป็นไซส์ขนาด พี เอ็ม นะคะ ก็เหมาะสำหรับข้อมือประมาณเอ่อ สิบห้าถึงสิบหก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ใหญ่กว่านี้จะเอ่อเป็นไซส์ จี เอ็ม ค่ะ ก็สำหรับข้อมือประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เซนติเมตรค่ะ แล้ว ขนาดของเขานะคะ ก็อันเนี้ยประมาณหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยเขาก็จะเรียก Click S กัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหนากว่านี้นะคะ ประมาณสองเซนติเมตรเนี่ยจำขนาดไม่ค่อยได้นะคะ เขาก็จะเรียก Click Clack S นะคะ ซึ่งลักษณะของเขาค่ะ ก็จะเป็นหัวของตัว S นะคะ ซึ่งตัว S เนี่ย โดยปกติที่เราเห็นที่เขานิยมกันน่ะ เขาก็จะเป็น สีของตัว S ข้างหน้า แล้วก็แนวที่ลงยาตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสีเดียวกัน ส่วนอะไหล่ของเขาก็จะมีทั้งสีเงิน พี เอช ดับเบิลยู นะคะ คือ Palladium Hardware หรือว่าสีทอง Gold Hardware แล้วก็อันเนี้ยเป็น Rose Gold Hardware นะคะ ซึ่งสี Rose Gold Hardware เข้ากับด้านนี้นะคะ ที่เป็นสีเหลืองและสีชมพูมากๆเลยค่ะ โดยการไล่สีนะคะ หัวตัว S ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองข้างหนึ่ง สีชมพูข้างหนึ่ง ตรงกลางก็จะเกิดการไล่สีเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ในตัวของกำไลค่ะ ก็จะเริ่มต้นจากสีเหลือง ไปตรงกลางของครึ่งหนึ่งของกำไลเขาก็จะแบบไล่สีกัน แล้วก็จะเป็นจบที่สีชมพูนะคะ พอมาอีกด้านหนึ่งก็จะเริ่มต้นจากสีเหลือง แล้วก็ตรงกลางระหว่างเนี้ยเขาจะไล่สีนิดหน่อย แล้วก็ไปจบที่ที่สีชมพูนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์มีมีความแมทกันเล่นสีกันเล็กน้อยนะคะ ดูในเชิงลักษณะทูโทนค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูวิธีการใส่ค่ะ วิธีการใส่นะคะ ก็จากด้านเหลืองเนี่ยค่ะ ก็กดเข้าหาหัวตัว S เล็กน้อยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดหัวตัว S ลงค่ะ เวลาใส่อะค่ะ ก็กดเล็กน้อยเช่นเดียวกัน ก็จะได้ยินเสียงคลิกนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับข้อมือของดิฉันเนี่ยก็อยู่ที่ เอ่อ สิบห้า ประมาณ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ก็รู้สึกว่าใส่ได้พอดีค่ะ เพราะว่า เอ่อ เขาจะไม่ได้หมุนแบบหมุนจนตัว ตัว S เนี่ยไหลมาด้านข้างหรือด้านหลังเห็นไหมคะ เขาจะติดตรงข้อมือพอดี แต่ถ้าสมมติข้อมือเล็กๆอ่ะ ก็ยังสงสัยอยู่นะ เห็นสาวๆตัวเล็กๆอ่ะ เขาชอบซื้อใส่กัน <laughs> คือกำลังสงสัยว่า อย่างดิฉันอ่ะ สาวอวบอ่ะ ใส่แล้วแบบว่า คือไม่หมุน แต่สาวตัวเล็กๆอ่ะ เขาใส่แล้วเขาไม่หมุน เขาไม่หลวมกันมากเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างนิยมนะคะ เห็นวัยรุ่นเลือกใช้กัน แต่ดิฉันก็ขอแอบใช้ก่อนละกัน ก่อนที่จะอายุมากไปกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ที่แบบว่า ใช้สี rose gold เนาะ เพราะว่าโดยปกติตัวเองอ่ะเป็นคนที่ผิวอ่ะใช้กับสี rose gold ไม่ได้เลยจะรู้สึกว่า ดำนะคะ แต่อันเนี้ยเหมือนกับอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีสีอื่นอ่ะมาตัดด้วยก็เลยทำให้รู้สึกว่า เข้ากับข้อมือตัวเองอยู่พอสมควรค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะในเมื่อเป็นครั้งแรกที่รีวิวกำไลเนี่ยก็จะขออนุญาต รีวิวอุปกรณ์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่า ของชิ้นนี้ก็ได้รับ การส่งต่อจากคุณพี่ใจดีนะคะ ก็เลยจะไม่มีถุงกระดาษค่ะ ก็ จะมีกล่องมีริบบิ้นนะคะที่มี สกรีนคำว่า Hermes แล้วก็สัญลักษณ์ด้วยนะคะ มี care book สองเล่มค่ะ และ ถุงผ้าค่ะ โดยปกติที่ที่ดิฉันคุ้นชินน่ะ ก็คือเห็น Hermes มานานแล้วที่เป็นกำไลอ่ะ เขาก็จะมีถุงผ้าที่เป็นลักษณะสี น้ำตาลเหมือนกับริบบิ้นเนี้ย แต่เป็นกำมะหยี่นะคะสำหรับเก็บ แต่ครั้งนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นใหม่ เพราะว่าเริ่มเห็นมา ประมาณ อาจจะจำผิดนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบถนัดหรือเชี่ยวชาญนัก แต่ก็เห็นมาสักปีสองปีเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นถุงผ้าเดียวกันกับถุงผ้าที่ ใช้เป็นเนื้อผ้าเดียวกัน แล้วก็สกรีนแบบเดียวกันกับถุงผ้าที่ใช้เก็บกระเป๋าของ Hermes เลยนะคะ ส่วนราคาไม่แน่ใจพูดไปหรือยังนะคะ ราคาที่ได้มา จากช็อปของ Hermes ค่ะ ก็อยู่ที่ราคา สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับไซส์ พี เอ็ม ค่ะ ส่วนราคา resale นะคะ ส่วนใหญ่ที่ดิฉันรีวิวก็จะ สืบราคา resale มาให้ทราบด้วย เผื่อว่าท่านอื่นอยากได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงช็อป Hermes ได้นะคะ ก็ จะได้ เปรียบเทียบนะคะว่าตัดสินใจซื้อราคา resale ไหม เพราะว่าราคา resale ไม่แพงมากนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เก้า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ก็แพงกว่าในช็อปไปประมาณ เอ่อ หก เจ็ด แปด เก้า ก็ สามพัน สามพัน กว่านะคะ เกือบ สี่พัน นะคะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ เพราะว่า เอ่อ การสั่งในเว็บไซต์ของ Hermes อ่ะ ก็สามารถสั่งได้ แต่ว่าไม่มีสีนี้นะ จะมีสีดำสีขาว แล้วแต่ช่วงค่ะ สำหรับสิน สินค้าชิ้นนี้ยัง ยังเห็น เห็นมีสั่งในออนไลน์ได้ แต่ว่าเป็นเว็บจากทางต่างประเทศนะคะ ก็ยังไงดูจังหวะดูนะคะ อาจจะแวะไปที่ช็อปก็ได้ เขาก็ขายให้ถ้าเขามีอยู่แล้วนะคะ เขาขายอยู่แล้ว แล้วก็ หรือจะเข้าสู่เว็บไซต์ก็ได้ หรือว่าจะดูที่ resale ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่ เข้ามาชม กำไลชิ้นแรกของ Choty Passion ค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะคะ เพื่อ อามาดูกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะเอาอะไรมาทำการรีวิวให้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ